โอ้โห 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 เจ้าของบ้านนะ
เป็นบ้าแล้วนะ
เอาไปบ้าไปนู่นแล้ว อันนี้วิ่งไม่ทัน ไม่ทันแล้วหนึ่ง
ไม่ต้องตามเขาลูกเราอยู่ตรงแถวนี้แหละ
งง
งง
เขาดูไม่กลัวอะไร
เขาไม่กลัวอะไรเลยเขาเวีย ชอบ เขาชอบแต่พันธุ์นี้อะ
สาวสวยทั้งสอง
ลงวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 10ครับ
กินทุกรสเลยเหรอคะ เดี๋ยวให้กลับบ้านก็ได้ทดแทนในสิ่งที่ขาด
10ตอน5 โมงเย็น
ฉันขอโทษ
เขาเวียมา ขึ้นมาเวียมา โอ้โห
ชีวิตจริงนางก็นั่งกินขนมนะคะ
ชีวิตจริงกินเยลลี่ไปด้วย ดูคิดถึงลุงมากเลยนะ แกะเยลลี่ค่ะ โอ้โห เพลินค่ะ